มันเน่า
ครับ นี่ทั้งกบทั้งเขียดนี่ กบหลายขนาด อือหือหากินอยู่นี่ กินหอมผักกระแยงออกหุยหุย สบายดีทุกคนมื้อนี้ออกมาหน้าคือเก่า ออกมาหน้าแล้วก็สิแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ไหล ไม้ไหลแม่เราไปหาแต่เช้า เอาออกมาก็มีแต่ปอกแกงโดด
ที่เขาแล้วจะไปพูดมันนะ เห็ดหวานมาเลย
เออกินแกงหน่อไม้กินข้าวแล้วไปขุดมัน กินข้าวแล้วว่าสิไปเลาะขุดมัน กินแกงหน่อไม้แล้วขุดมันหนุก มาไว้เห็ดหวาน
ใส่บุญน้ำ อะไรเรา
เออถ้ามันได้เอาไว้ใส่ห่อเขานำ
มันนกนี่เห็ดหวานมันนกนี่เห็ดหวานได้ปะ
มีแต่หน่อไม้ไหล ได้แห้งแซ่บแล้ว โอ้หน่อไม้ ทำสิแกงมีแต่หน่อไม้ไหลทั้งนั้นเลยนี่ เป็นโจมแม่เราหามา มันแฮมคืนไม่เอานะ
มันจะกระด้างเหรอ
มันกระดัน บอกหน่อไม้ไหลนี่ยากๆจักหน่อย ยากแล้วมันแข็ง มีแต่เอามีดเลยจ่อเอา บ่ได้กินเหิงเลยบ่ได้กินหลายมื้อ มีดปาดเปลือกมันเนาะ มันปอกยากให้ได้ให้มันแข็ง ตัวนี้อันใหญ่
ไม่ยังเลย ขี้ไก่ขี้ไก่เห็นว่าขี้ไก่ ขี้ลาบไปยังไง แอะแอะแล้วก็ไม่ว่าเก้าเจ้าก็เหยียบมัน
พอแล้วเฮาแกงบ่เบิดนี่แกงเบิดมันสิกินบ่เบิดเด้มันสิหลายโพดมันสิบ่แซ่บ แกงก่อน กำหนึ่งพอ เดี๋ยวนะเธอตอนพอดีสองถ้วย
เราจะเขาเบียดไปตลอดอยู่ มันเน่า
ทับไป
เอาละเอาละ ไปใส่ละ ละ บ่เอาบ่ ของมันอีกบ่ บ่อีกกินแต่ปลากิน ฮะ
โดยโดยเออเก่งเก่ง บอกเลย
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่
ข้างต้มอันนี้ หม้อข้าวเขาสุกแล้ว
มาแต่ใส่หน่อย
อืมข้างหม้อหน่อไม้ไว้แล้วก็สิมาหาเก็บบักพริกก่อนทุกคน เก็บบักพริกไปแกงก่อนมาหาเล็บ จักมีจักบ่มี โอ้ยเด้ ก็พอได้เล็บอยู่ สิบ่พอใส่บ่ ทำใส่แกงหน่อไม้ ว้าที่ท้องบักเหมาจะเป็นดกพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่ทันได้สุกนี่ บักเหมาดกอีหลีพุ่นน่ะ บักเหมาหน่วยใหญ่ซ้ำได้นี่ โบ้ย ปันหมักองุ่นเอาโลด ดกคักดกแน่นี่ นี่ ดกอีหลีเอาหรอพอดี เป็นคูงาว่าซั่นซะ บ่มีงาได้ว่าสิบ่เป็น โอ้ย สะอ่อนเพิ่นดิ เอาไปตำกินได้เนาะทุกคน ตำสุมกินต้นบ่ได้ใหญ่ดอกนี่ น้อยๆนึง หากว่าดก มันสุกถ้าสบายซ้ำสิกิน ถ้ามันสุกนี่ เบิดมื้อแล้วนี่อยู่ในต้นบักเมาตัวนี้มันบ่ได้ใกล้จากเถียงซ้ำ อยู่นี่ต้นบักเมานี่ หันเถียงมันบ่ได้เก็บมาในเทใส่กระถางตัวนี้
นี่มันปีไก่
ไม่เจอหน้าคน
ตัวนี้ใกล้สิตอน สิแกงใส่กบและเฮ้อ
เด็ก แต่วันหน้าคนตี
เออบักหลาอยู่ไสเด้
ตู้คนนี้ประตูตัวนี้แหละ
จ้านี่ทั้งกบทั้งเขียดนี่ กบหลายขนาด นี่แหละสิแกงใส่กบใส่เขียดนี่แหละ ตัวมันน้อยๆตัวใหญ่เฮาก็ป้าไว้ปิ้งไว้ป่น เออเหลือเอาก่อน
โอ้ยจะไม่ยังจะมาอ่อย
แม่ก็หาอยู่ ใส่สีละลายเตี๋ยวไปจังนัวอัน
แต่ละตัด
ใส่ขี้กบใส่ก่อน ยินน้ำก็ดอกพ้นตกหลาย หลีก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 เด้อเทน้ำฮ้อนหลีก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  แน่ หลีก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 เทน้ำฮ้อนหลีกหลีก นี่มันจังบ่คิว มันจังบ่ได้กินหน่อไม้
ยังคนนี้
บิดบักพริกแกงก่อน ก็เก็บมาใหม่นี่บักพริกอ่อน ก็บ่ใส่หลายเติบจังซี่นะ จังสิเผ็ด
เอาตัวเก่ามันใส่เฮ้ยนะ
บักพริกอยู่ในนี้ก็มีคนเอาไปเลาะเก็บใหม่ บักพริกอีแม่เก็บนี่มีแต่ขี้ดินซะละเงิดเด้มันมีขี้ดินได้จังได น้ำพดแล้วกบลง ตำข้าวเบื่อบัดนี้ เอาข้าวเบื่อลงก่อน
ไปหอดคุณแล้วก็อ้วย
สอมปรุงในข้าวเบื่อเลย
เออ
แกงเรียบร้อยนี่
แนบตีน แนบห้างไก่อ้วย
ข้าวเบื่อลงกระทะแต่มันข้าวเบื่อสุก
เออ แนบห่าง ที่เรียกไปคุณเรียกไปปะ ไปเลย เรียก
ใส่ผักกระแยง เก็บมาเท่าไรใส่เบิด
นี่คือกระถิน
กระเพา
มีตัวแก่หนึ่งเนี่ย
ใช่ มีแต่แกกระเทินหมดนี่
แก่กระเทินมีหน่วยอ่อนอยู่หน่อยหนึง
เออเออแกกระเทินก็กินแกกระเทิน
วันนี้ นี้นอนนาเอื้อยแกงหน่อไม้ให้กิน
<laughs> แกงหน่อไม้ใส่กรบ
โอ้ยโอ้ย
ใส่หม้อนำมาจังแซ่บ อือหือน่ากินอยู่นี่กินหอมผักกระแยงออกหุยหุยด้วยพี่น้องเอ้ย
เรือดมมือแห้ง
ซีม
เรือของแกดมมือแห้งเลย
บ่เสือดมเบิ่งน้ำกัน <laughs> แล้วสิฮู้มันหอมอีหลี อือหือแซ่บหนัว ปรุงบัดเดียวพอเลย เยอะมันโอ้โห อืม อืม แกงจำพอดีกินเบิดเถื่อหนึ่งบ่ได้แกงหลาย
กันละนะ
โอ้ยแกงหน่อไม้เฮาแกงหน่อไม้ไรไว้แต่แซ่บอยู่
ป้อนคอย
เบิ่งผักเฮา จะผักอีหยังต่อผักอีหยังเด้อบ่จักสิบ่
พักเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย
มันมีครบทุกผักเลยกินข้าววันนี้มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
กินนะ
กินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง มาไว้แม่ป้อน
กินเขากินเขากันปะ
มาได้ลงมือทาแล้วเด้
เอาเลย อันนี้แอปมา
เฮ็ดแล้วนั่งทาบ่เป็นเด้
ปลาที่ปล่อยเมียปลา
โอ้ผักมันจะกินผักหยัง
แต่เสียนได้ละปลาที่มันขึ้นเหมาะขึ้นนะ
อันนี้ผักอันนั้น
ข้าวเก้นขาย
ผักนี่ไหม
บุกินจะเถื่อ
ไปเลยเดี๋ยวกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้กินบ่เสียขาดเสีย
กินมันเน่ามันมิงด้วย
อื้อหือ
มันคือล่ามันมาให้เทื่อละสองลูก
อันเคี้ยวๆเนี่ยโมเมนต์มันเน่าเด้มันคือล่า ขูดออกแล้ว
เด็ก
ปลอดภัยหายห่วง
มันให้เทื่อละสองลูกโอ้โหมาให้ มาตลาดพุทธุงก็แวะมาให้ อยากกินบ่เทื่อ
พูดออกกับบ่เบิดดอก
อืม อืมต้องเอาตัวเนี่ย
มากินข้าว
ลาไว้มากินแกงใหม่
เป็นไง
แซ่บ
นี่ภาพเป็นไม้
แซ่บเลยเว้ยมันมีกับเขาวอย่างเดียวมันบ่แซ่บมันบ่ให้กินบ่ดิ
ให้ไปเสียบเลยที่ยุคนี้ เขาเย็นจนในเขาห้อน
ว่าเขาเย็น
นี่จะกินเหรอ
บ่มักเขาฮ้อน
คือท่านหิว
บ่ห่มไป
คมไหมนึงพอดีเอานำ
ไอ้ยะ ผมหมักพอดี
เพื่อนกับหมามันแหละ
อ๋ออืม
ประเดี๋ยวตัวนี้อยากสีสุกๆเนาะเนาะแม่ก็ใหม่บ่อยากแสบ
คมหน่อยนึง
แก้ๆก็บ่แซ่บ
ให้กูไปแดกก็ชิวอยู่เอาไปแดกเลยค่ะบุกไหนค่ะบุกไหนบ่แซ่บ
ลูกน้อยประเดี๋ยวประเดี๋ยวเมียเนาะ
บ้านอะไรแม่เนาะ
เผ็ด
เป็นบ่ายจังหวัดสิเอา
เผ็ดเผ็ดบ่ปานใดดอกข้าวฮ้อน
เขาฮ้อนบ่มักกินเขากินข้าวเย็นเลยมั้ย
ก็กินเขาอันนี้พี่ก็อัดไว้ตัวน่ะ
พอมักข้าวฮ้อนเฮ็ดจะได้ซะ
เขาอันนั้นอยู่บ่นี่
นัวอยู่ได้เนาะ
ต้องห่อต้องเผ็ดเลย
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดนางหันนัวอยู่
นัว
นั่งยังอยู่สุ
ป้าแห้งนัว
ป้าบ่
อืมกินเบิ่นี่
ตาคือเราอย่ามาขึ้นละเรามาใส่ตัว
มันบ่ได้ละแล้วนี่บี้ออกไงกลุ่มเลยนี่
เหนียวมันหึงซื่อ
อืมว่ามันเหยียบไปต้องแห้ง
แต่ก่อนแต่ก่อนเลื่อนหลัง
เบ้อ
อย่าเห็นเนอะเนอะงานดื้อ
บักฮาน
พยายามได้อย่ามันกัดไก่หน่อยจนมันเคยเลยเช้ายังเช้าพี่โป๊ะวะ
โอ้กูปุ๊
บักฮาน
โอ้พี่ปุ๊
เรียบร้อยเกลี้ยงแชะเหลือแต่น้ำจักแซ่บจักบ่แซ่บอ่ะตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็ได้สาวอ้อมก็สิมาเลาะเบิ่งข้าวก่อนบัดนี้ตะเว็นเริ่มสิตกดินแหละตอนนี้ก็สิประมาณห้าโมงปลายแหละแต่ว่ามันยังเว้นอยู่นะมันยังบ่ทันละมืดอยู่ได้ห้าโมงปลายหกโมงก็ได้เพียกำลังเริ่มนี้หลังจากที่สีดขาเพียไปมันก็เริ่มเคี้ยวขึ้นแหน่จักหน่อยเลยมันก็หมางหมางโตเหลืองๆแดงๆออกแน่เลยกำลังเริ่มขึ้นนี่ปีนี้แถวหน้าน้อยเฮาแถวไกลๆเทียงอันนี้ตะเว้นก็อยู่ซ้ำนั่นแหละทุกคนส่วนตัวนี้ไหใหญ่ยังลงอยู่ไหใหญ่แค่นี้เพียตัวนี้ยังบ่ทันละหนีอยู่อ้าวบ่แม่นไหใหญ่เนาะไหน้อยนี่เพียยังบ่ทันละหนีอยู่ถ้าว่าเขางามนี่ออกมาให้มาหน้าก็พออย่าออกมาอยู่เด้ทุกคนก็พอได้เบิ่งพอได้แยงมันหั้นนะแต่ว่าเขาขี้ร้ายนี่โอ้บ่อยากออกมาไกลอีกซ้ำนะส่วนตัวของสาวอ้อมนี่ดึงเขาผูออก ดึงสินซะเขาพูน เราต้องใส่เกลือโบกลงไปถอนทิ้ง เขาพูจากลาย ให้ใหญ่เลยนี่ ขั้นซ้ำนี่ก็พ่อลุ้นอยู่ทุกคน ก็บ่ถือว่างามแล้วก็บ่ถือว่าขี้ร้ายเกินไป ก็พ่อเบิ่งซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ ออกมาให้มาหน้าก็พ่อออกมาเบิ่งอยู่ พุ่นนะพ่อเราจูงแบะพ่อเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยปีนี้ เหี้ยกำลังหนีนี่ ก็โอเคอยู่บางเที่ยวนี่ก็จะมาเกี่ยวเอาหญ้าอยู่เที่ยวหิม ก็จะมาเกี่ยวเอาหญ้าไปให้งัวให้ควายก็จะ ก็จะมาเกี่ยวเอาคู่มืออยู่หน้าสะออมเพราะว่าหญ้ามันหลายในกระเทนาดิ สะออมบ่ได้จูงงัวจะเขือเพราะว่า ส่วนหลายมีแต่พอกับแม่ปล่อยให้มันเลาะกินเองมันแถวป่าดิมันก็อิ่มไปแน่เลย ขนาดยามแรกนี่ตะเว้นยัง ส่องเจ็บอยู่ยังแดดแห้งอยู่ กันตอนเที่ยงแห้งคักจะบ่ได้มาเลาะเลยทุกคนกินข้าวแล้วแล้วก็นอน นอนดินในอู่ จนค่ำซ้ำนี่จึงได้ลุกมันกำลังเริ่มก้มเขาสะออม มันกำลังกลมๆมันกำลังสีมะนี่ สะออมถามเบาสบายลงมาแต่ป่าเลยทุกคนให้เพิ่นหว่านปุ๋ยบัดนี้ ซื้อปุ๋ยมาอีกแล้วซองสอบให้เพิ่นหว่าน หว่านใส่ปุ๋ยสูตรสิบหานะทุกคนปุ๋ยกากระต่ายสอบขาว แต่ว่ายังขาน้ำบกอยู่นี่เป่งน้ำอยู่ปะน้ำยังไม่ทันได้ตกปานใด น้ำมันยังอยากหลายโพดกะเสมอกันเลยปีนี้ บ่ได้มีบอลตกใหญ่ๆก็โอเค ปีนี้ ได้เสมอเลย ตัวนี้แถวห่มยางตัวนี้ แถวไกลๆห่มยาง ก้มเลยตัวนี้ เริ่มมากเลยเพราะว่าเขาตัวนี้มันเป็นเขาดอดิ เอามาแต่น้ำหนองบ่อสบาย มันอาชีทอก้อนชุกก้อนหมูตัวนี้พวกแถวเทียง เขาใส่ไว้แถวไกลๆเทียงเพื่อที่เขาสิได้ปล่อยเป็ดปล่อยไก่เขา พอมันสุกไว้เด้ พอได้ผูกหัวผูกหยังอยู่ไกลๆเทียง แถวเทียงนี่ก็เขียวงามดี ปีนี้ผ้าคนดีเขาก็
แน่ฮะ
พอเบิ่งอยู่เขาก็ได้ก็บ่ถือว่างามเกินไปแล้วก็บ่ถือว่าขี้ร้ายเกินไป
อืมมันหักฮะ
ให้ไกลๆเทียง
พัดนี่นะ
พ่อใหญ่ได้ยังมา
ได้ มัน
ปุ้ย
เห็ดหวาน
ตำสีหนึ่งเห็ดหวานพอดีเต็มกระแป้งหน่อยตัวนี้เลย
อืม
โอ้โหนะมันหนุกมีแต่หัวใหญ่ๆ
ไปจะลืม
ไปจนหลงว่าเราไปทางไหน มีแต่หัวยาวๆดอกเราขุด จะเครือแล้วพอจะขุดนี่
ไม่เชื่อ
หลายขวดเติบบ่
ว่าว่ามันสื่อกู
มาล้างอยู่ให้นะอ่ะพี่นี่นะเทลงให้จะได้ก็ได้เออ
นี่วะ
จะได้ก็ได้นะ นี่มองน้ำลายก็ได้
บึ้มเลยเนาะ คือ ฐานผู้ฟังเอ๋ย
ล้างอยู่นี้มันจะสบาย
ตอนนี้ก็ ทีหลังไปเห็ดหวานหมดแล้ว
เฮ็ดหวานกิน
บ่ได้กินหวานถึง บ่ได้กินหวานมันมาถึง หลายปี แล้วพี่น้อง ล้างออกมันก็คือขาวอ่อนหล่อนประมาณนี้ แฮ่
ให้ล้างซื้อเข้าไปให้บี
มันหักเองมัน
ให้ล้างซื้อไม่ต้องบีมัน
มันแตกเองมันสงสัยมันโดนเสียมสวกมา ประมาณนี้เนาะ
แม่นแล้ว ได้แล้วนึง ล้างอยู่ให้หน้ามันก็ง่ายกว่ากันเนาะ
อืม มันง่ายน้ำหนามันอันนี้แหละ
น้ำก็จนหอนจักสิสำใด
คอยบุเขาเมื่อแล้วมื้อแรงจะสิออกมานอนวันละหมอ
อิหยัง
ออกมาแล้วเหรอ บังล่ะ
โอ้เพิ่นถามบ่
อืมจะบอกมานอนบ่ซะมื้อแรงจะบ่นอนบ่ซะคันจะบ่นอนข่อยเขาได้บ่
มาว่าบ่
อืม
เราขุดมันได้อีพอเราขุดมัน
บ่แม่นเราหมานเราฮู้
เราหูแล้วเราขุดมันเฮาเครือบางใหญ่มันขุดยังบ่ได้มัน
ต้องหมานเหรอ
อืมต้องเป็นคนขุดมันได้มันจังได้ลาย
เอาเหรอ
คนขุดประมาณมันก็ เครือถึงมันสิเครือใหญ่ก็ได้น้อยเดียวนี่ได้บ่ซ้ำมันหัวตัวนี้ซ้ำเออ
โอ้ได้หัวหน่อยแล้วนี่
หัวน้อยหัวบ่ใหญ่
ร้อยน้ำเพนว่าแดด <laughs> เพิ่นว่าแดด อืม ดินต่ำๆมันมาเกี่ยแกงห้างที่นั่นน่ะควายเล่นน้ำ
โอ้เป็นกระถางเลยพี่น้องมันหนุก
มื้อแลงสิให้เอื้อยเฮ็ดหวานแล้วก็ให้เอื้อยโทรเอาผู้สาว
มากิน
มากิน ต้มไก่ก็พอต้มไก่แล้วก็ ขาไก่เอื้อยแล้วก็ให้เอื้อยต้มแล้วก็ให้โทรเอาผู้สาวมากิน
เออขากเนาะ
คักคักคัก มาสูตรใหม่นะ
ให้เอื้อยเฮ็ดไปทานแล้วก็โทรเอาผู้สาวมากินเด้อ
เอื้อยถามผู้สาวมากิน เอื้อยตาเขียวใส่กระยางมัน <laughs> เอาแต่ผู้สาว
ผู้ใดเป็นผู้สาวคือโชคดีโลซะซะ
โชคดี
ผู้ใดเป็นเอื้อยนี่มันคือมึงแท้แล้วลำบาก
มึงเซ็ตลำบากโลด <laughs> ตื่นขึ้นมากินอย่างเดียวเอื้อยเฮ็ดอย่างเดียว สบาย
ว่าเป็นยาปู่อยู่วัด
ผู้ได้ได้คอยนี่สบาย
กินยาก็บ่ต้องเฮ็ด
กินอยากบ่ต้องเฮ็ดเอื้อย
เอื้อยเฮ็ดไว้กินเบิด
เฮ็ด คันเฮ็ดกับข้าวอย่าเฮ็ดแซ่บได้ เฮ็ดแซ่บเทื่อแรกนี่บ่ได้ได้ สิขัดใจกับเอื้อยได้เอื้อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บ อันนั้นจะได้เฮ็ดเลยได้คันได้มาเป็น น้องไผ่
แม่ยันสิเอาไปหนึ่งอยู่บ้านเพิ่นได้ล้างไว้แล้วก็ได้ไปวันนี้สิเข้ามาบ้าน ญาติพ้นตกแล้วเฮาสิเมื่อบ่ได้เฮาสิเมื่อยากทางมันเปื้อน